สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ108พยากรณ์นะคะพบกับศาสตร์พยากรณ์อันหลากหลายค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะทุกรูปแบบเลยศาสตร์ไทยศาสตร์จีนไพ่ต่างๆนะคะสามารถรับชมได้กันเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารค่ะเวลาดีๆแบบนี้ 18:30 น.นะคะ1ชั่วโมงเต็มๆกันเลยค่ะทาง PSI 63 High Channel สถานีบันเทิงเพื่อคนไทยนั่นเองค่ะและผู้ที่จะมาเช็คดวงชะตาให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะจะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะนอกจากอาจารย์บอย Hora Variety สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะอย่างที่น้องเกดบอกนะฮะนอกจากศาสตร์ไทยศาสตร์จีนและตรุษจีนด้วยนะ
ค่ะ ถูกต้องนะคะอ่ะ
<laughs> นะฮะโอเคแต่อย่างอื่นนะท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะฮะอยากถามอาจารย์บอยผ่าน SMS นะครับส่งชื่อนะฮะชื่อจริงชื่อเล่นเราโอเคทั้งสิ้นนะครับอันที่2ขอวันเดือนปีเกิดหรือเลข4ตัวท้ายบัตรประชาชนและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมนะท่านผู้ชมนะครับคำถามนะฮะ2คำถามเท่านั้นมากกว่านี้เราก็ตอบได้แค่2คำถามเท่านั้น
ได้ ค่ะ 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 ถูกต้อง
และก็อีกเรื่องนึงความสำคัญเลยนะท่านผู้ชมระหว่างช่วงพักเบรกอย่าลืมอธิษฐานจิตอยู่ที่บ้านนะครับให้ครูบาอาจารย์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์บอยก็ดีของท่านผู้ชมก็ดีนะครับโปรดเมตตาบันดาลให้คำตอบที่อาจารย์บอยตอบเนี่ยถูกต้องแล้วก็แม่นยำนะครับเมื่อพิมพ์เสร็จหมดแล้วนะครับจะส่งมาทางใดเดี๋ยวน้องเกดเป็นผู้บอกครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะในส่วนของ SMS คุณผู้ชมก็พิมพ์อย่างที่อาจารย์บอยบอกไปแล้วส่งมาหาเราได้เลยค่ะที่หมายเลข
ครับผม
4642455 นะคะรวมไปจนถึงหมายเลขโทรศัพท์ในช่วงหน้าค่ะเราจะรับสายหน้าไมค์กันด้วยค่ะที่ 02 583 6971-2 นั่นเองค่ะสะดวกช่องทางไหนติดต่อเราได้ช่องทางนั้นๆเลยนะคะ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเห็นเราแต่งตัวจีนๆอย่างนี้นะฮะวันนี้เราก็จะไม่พูดเรื่องจีน
ค่ะ อ้าว <laughs> ใช่ไหม
ทำไมอ่ะก็เขาพูดกันไปหมดแล้วอะนะฮะปกติแล้วอาจารย์บอยชอบเอาเคล็ดลับจีนอะไรมาฝากใช่ไหมครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะเปลี่ยนแนวท่านผู้ชมแต่งจีนนะฮะแต่จะพูดเรื่องอินเดีย
ค่ะ ค่ะ ว้าว
มาอินเตอร์เดียกันเลยท่านผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวจะคุยเรื่องพระพิฆเนศกันนิดนึงนะฮะ
พระพิฆเนศ
หลายๆคนรู้จักพระพิฆเนศดีแต่ท่านผู้ชมทราบไหมพระพิฆเนศเนี่ยมีเป็นพันๆปาง
รู้ค่ะ ใช่ปังเยอะมาก
เป็นพันๆเลยนะฮะแล้วก็แต่ละปางเนี่ยแม้กระทั่งปางใส่ Converse ก็ยังเคยเห็น
ฮะ จริงเหรออาจารย์
อ้าวจริงไม่เคยเห็นเหรอครับจริงนะผู้ชมผมเคยเห็นรูปที่เขาปั้นนะฮะก็มีใส่
ไม่เคย อ๋อมีหลากหลายมากอ่ะ ค่ะ
Converse แล้วก็นั่งอยู่บนก็เรียกว่าจอคอมพิวเตอร์ก็มีนะฮะแต่วันนี้ท่านผู้ชมนะฮะเราจะมาคุยพระพิฆเนศนะฮะอีกปางหนึ่งที่คนไทยอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะครับพิฆเนศปางนี้นะเป็นปางผู้หญิงนะฮะหรือเป็นปางเรื่องกึ่งผู้หญิงแล้วกัน
ว้าว ค่ะ นั่นน่ะสิคะ ปางผู้หญิง ค่ะ
นะฮะ ชื่อว่าพระพิฆเนศปางคเณชานีนะฮะ
คือเป็นพระพิฆเนศปางแบบสาวประเภทสองอะถ้าพูดแบบนี้
ประมาณนั้นท่านผู้ชมนะฮะกึ่งผู้หญิงแล้วกันนะฮะเป็นปางคเนชื่อคเณชานีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หรือนะฮะเราอาจจะเรียกว่าคเนสานีก็ได้นะฮะหรืออีกชื่อหนึ่งฮะคเนสารีก็ได้
อ๋อแล้วแต่ ก็แล้วแต่ค่ะ
นะครับบางคนบอกอุ๊ยอาจารย์บอยยกเม่งหรือเปล่าอาจารย์บอยคิดเองหรือเปล่าอาจารย์บอย
อ๋อนั่นน่ะสิอาจารย์
อยู่ image เนี่ยภาพไฟขึ้นมาให้เห็นก่อนเลย
โอ
นะฮะมีอ้ยู่ครั้งหนึ่งเมื่อ2ปีที่แล้วอาจารย์บอยคิดว่าอยากจะสร้างองค์พระพิฆเนศปางคเนสานีหรือคเณชานีนี้นะฮะก็เลยเขาเรียกว่าเหมือนกับเราจุดไฟ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบังเกิดเปลวไฟเป็นรูปพิฆเนศเป็นปางผู้หญิง
อ
นะฮะถ้าผู้ชมสังเกตที่ปางนี้นะครับเขาเหมือนกับจะถือบ่วงบาศถือได้แล้วแต่ให้สังเกตหน้าอก
ืม อ๋อค่ะมีหน้าอก
มีหน้าอก
มีหน้าอกแล้วก็เอวเล็ก
อกตุ้มมากท่านผู้ชมนะเอวจะเล็กนะอกจะใหญ่ๆเลยนะครับปางนี้เนี่ยนอกจากที่เราคุยกันนักกีฬานะฮะเรายังพบเจอได้นะฮะในประเทศอินเดีย
ค่ะ ใช่ ค่ะ โอ
นะครับทิเบตนะฮะมองโกเลียแล้วก็บาหลีบางแห่ง
้ แสดงว่ามีจริง
มีจริงฮะมีจริงนะฮะมีบันทึกไว้เลยนะครับแล้วก็ลักษณะบอกเป็นเหมือนผู้หญิงนะครับแล้วก็บางที่เขาบอกว่ารู้สึกว่าจะเป็น
มีจริงค่ะ ค่ะ
กัญจนารีหรือกัญจนารีนะฮะเชื่อว่าพระพิฆเนศปางนี้นะเป็นหนึ่งใน64โยคินี
ค่ะ คืออ๋อ
นะฮะก็คือโยคีผู้หญิงนะครับแล้วก็ปางนี้เขาบอกว่าสักการะเพื่ออะไรนะครับแรกสุดเลยที่รู้ๆกันมาเรื่องขอบุตร
ค่ะ อ๋อขอลู
ขอลูกนะครับหรือในเรื่องของเขาเรียกว่าภัยพานต่างๆเนี่ยจะช่วยกำจัดได้ดีแล้วก็ขอเงินขอทองได้ดีมาก
ก ค่ะ นี่ไงเห็นกันชัดๆเลยคุณผู้ชมค่ะนะคะมีเหรียญจริงเลย
ครับ นี่ ถูกนี่เป็นเหรียญแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าประวัตินิดนึงก่อนนะฮะน้องเกดดีก็ดีท่านผู้ชมก็ดีอาจจะรู้แต่โอ้เป็นยังไงนะครับ
ได้เลยค่ะ นั่นน่ะสิคะอาจารย์
ผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่าคเณชานีเนี่ยอาจจะมีประวัติอยู่หลากหลายนะครับแต่หนึ่งในประวัติที่ผมรู้มานะฮะสืบเนื่องมาจากตอนก่อนนู้นเลยนะครับมีจอมมารอยู่ตนหนึ่งเราต้องเรียกจอมมารอยู่ตนหนึ่งท่านผู้ชมนะครับเฝ้าบำเพ็ญเพียรเราก็ไม่รู้ท่านบำเพ็ญเพียรประเภทไหนแต่บำเพ็ญเพียรเรื่องการขอกับพระศิวะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะน้องเกดอาจจะรู้จักพระศิวะดีใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมบอกท่านผู้ชมวันนี้นะฮะเป็นวันเขาเรียกว่าศิวราตรี
รู้จักค่ะ โอ
นะฮะมหาศิวราตรีนะฮะเดี๋ยวผมกลับจากนี้ไปผมก็จะไปถวายเขาเรียกว่าศิวลึงก็คือบูชาด้วยน้ำนมนะฮะผมนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะฮะ
้ ค่ะ ได้ได้ได้
ก็คือจอมมารตนนี้เนี่ยก็เฝ้าบำเพ็ญเพียรนะฮะเพื่อจะขอพรกับพระศิวะ
ค่ะ
เมื่อบำเพ็ญเพียรจนพระศิวะรู้สึกพออกพอใจก็เลยให้เขาเรียกว่าให้พรกับมารตัวนี้มารตัวนี้ขอว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ขอว่าอะไรคะอาจารย์
ขอว่าตัวเขาเองเนี่ยผู้หญิงก็ฆ่าไม่ตายผู้ชายก็ฆ่าไม่ตาย
โอ
นะฮะ
้
คนฆ่าไม่ตายสัตว์ฆ่าไม่ตายเทพฆ่าไม่ตาย
ขอเยอะมากเลยค่ะอาจารย์
ท่านผู้ชมคิดดูนะฮะผู้หญิงฆ่าไม่ตายผู้ชายฆ่าไม่ตาย
อืม
แล้วจะเป็นใครได้
อืม
นอกจากถูกไหมฮะนอกจากข้ามเพศหรือกระเทยถูกไหมครับหรือจะเป็นทอมดี้แล้วแต่นะฮะเห็นไหมผู้หญิงก็ฆ่าไม่ตายผู้ชายก็ฆ่าไม่ตายอันที่สองนะครับมนุษย์นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ
เทพสัตว์ฆ่าไม่ตายแต่พระพิฆเนศนะฮะเป็นเทพแล้วก็มีร่างกายเป็นเหมือนมนุษย์ถูกไหมครับมีเศียรเป็นช้างไงเป็นกึ่งๆหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วพระพิฆเนศก็เลยต้องอวตารมาเป็นพระแม่คเณชานีหรือพระแม่คเณศานีนะครับเพื่อที่จะปราบมารตนนี้
เป็น อ่าเป็นช้างใช่ ใช่ ค่ะ อ๋อเพราะมันคือจะเป็นผู้ชายก็ไม่ได้อีกเป็นผู้หญิงก็ไม่ได้
นะฮะ ถูกต้องครับพออวตารลงมานะฮะสวยงามมากท่านผู้ชมคิดตามแล้วกันนะหน้าอกตุ้มเอวเล็กนะฮะหุ่นดีมากนะครับเพื่อให้จอมมารเนี่ยหลงไหลนะฮะแล้วเวลามาทำให้จอมมารหลงไหลเนี่ยเขาท่านใช้น้ำหอมนะ
อ๋อก็เลยต้องแบบเป็นสาวประเภทสอง ค่ะ ค่ะเอวเล็กเลย ค่ะ ค่ะ ว้าว
ในน้ำหอมในการโปรยปลายให้จอมมารเนี่ยหลงไหลเมื่อจอมมารหลงไหลแล้วก็มีวิธีที่จะทำให้จอมมารนั้นนะฆ่าตายเพราะว่าจอมมารเนี่ยถามว่าเขามาทำผิดอะไรบนโลกมนุษย์จอมมารตัวนี้เขาเรียกเป็นมารก็เหมือนกับมาทำให้มนุษย์เนี่ยไม่มีหัวใจไม่มีความรัก
ว้าย
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในช่วงที่จอมมารออกอาละวาดนะครับคนจะไม่มีความรักกันเลยนะฮะพอไม่มีคืวามรักท่านผู้ชมอาจจะมองอุ้ยวาเลนไทน์เมื่อวานซืนนี่เอง
ค่ะ อ ม
มันเป็นเรื่องหนึ่งแต่ความว่าความรักเนี่ยสมมุติถ้าเกิดอาจารย์บอยมาทำงานไม่มีความรักเรื่องการทำงานอยากมาไหม
ไม่อยากค่ะ
ถูกถ้าอาจารย์บอยไม่รักน้องเกดสมมุตินะไม่อยากเจอก็ไม่อยากมาทำงานถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
พระพิฆเนศเลยต้องอวตารมาเป็นพระแม่คเณชานีเพื่อลงมาปราบมารตนนี้ให้มารตนนี้เขาเรียกว่าได้หายไปจากโลกเพื่ออะไรครับเพื่อชาวโลกเราจะได้มีความรักกันต่อมานะครับ
อืม ค่ะ อ๋อมีมอบความรักให้แก่กัน
ถูกต้องครับในตำนานตรงนี้นะผมมีว่าอ๋อเป็นอย่างนี้แต่ว่ามีอีกหลายๆตำนานท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องตำนานของกระเทยด้วยนะแต่เรายังไม่อยากจะพูดถึงก่อนมีท่านผู้ชมอินเดียกลัวกระเทยมาก
ค่ะ ค่ะยังไง อ๋อ จริงเหรอคะอาจารย์อืม
จริงๆฮะกระเทยเวลาเขาไปงานไหนนะท่านผู้ชมอินเดียจะต้องรีบจ่ายเงินแล้วให้เขาแสดงอะไรก็ได้แล้วรีบๆไป <laughs> เห็นไหมฮะมันมีเป็นตำนานอย่างนี้จริงแต่เรายังไม่อยากเล่าตอนนี้นะวันนี้เราเล่าแค่เรื่องพระแม่คเณชานีนะครับเสร็จแล้วนะฮะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่บนโต๊ะนี้นะครับก็คือเหรียญพระแม่คเณชานีนะฮะเหรียญนี้ท่านผู้ชมสังเกตให้ดีนะว่าตรงหน้าอกเนี่ยเราจะฝังเขาเรียกว่า
<laughs> อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวารอฟสกี้ละกันนะสีชมพูตรงนี้เป็นการเรียกปล่อยให้เขาเรียกว่าปล่อยพลังให้มากขึ้น
เพชร อ่า ค่ะ ครับเสริมเหมือนแบบ
โอ้โหปล่อยพลังเลยนะ
หินสีอะไรใครใช้สีช่วยใช่ไหมคะแล้วตรงหน้าผากอาจารย์
ถูกต้องครับเสร็จแล้วก็ ครับหน้าผากด้วยครับเป็นสีม่วงครับท่านผู้ชมแล้วก็ในก็เรียกเหรียญนี้นะครับบอกได้เลยว่าผลิตนะครับหรือเป็นมวลสารนะครับมีทั้งเหล็กน้ำพี
ค่ะ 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 โอ
เคยได้ยินไหมเหล็ก้น้ำพีนะครับเหล็กน้ำพีก็บอกว่าล้างอาถรรพ์แล้วก็คงกระพันนะครับยังมีเหล็กไหลพญานาค
แรงน้ำพีค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับในเหล็กไหลพญานาคครับบอกว่าเพิ่มทรัพย์เพิ่มโชคนะครับและยังมีแร่เหล็กไหล
ค่ะ
คำดำ
ค่ะ
คำแปลว่าทองคำทองคำสีดำก็คือให้เงินทองงอกเงยนะครับมีแร่เหล็กไหลพญาสมิงเหล็กปกปักรักษานะครับยังมีแร่เหล็กไหลเขาอึมครึมนะฮะเป็นเมตตามหานิยมแล้วก็มหาเสน่ห์เลยนะครับและยังมีแร่เหล็กไหล300ยอดนะฮะเพิ่มบารมีหนุนดวงนะครับแร่เหล็กไหล้เขาเขียวนะฮะรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าแร่เหล็กไหลบางไผ่เสริมความรักความเมตตาแล้วก็มีนิลนะฮะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ โอ มีนินด้วย
นิลนี่คือปกป้องคุ้มภัยให้พ้นจากอันตรายแล้วก็
ค่ะ
มีอุลกกมณีรู้จักอุลกกมณีไหม
โอ้ไม่รู้จักค่ะอาจารย์
จริงๆก็คือสะเก็ดดาวตกเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะ
แล้วไปหาจากไหนล่ะคะอาจารย์สะเก็ดดาวตก
เยอะแยะผมยังมีอยู่เลยนะฮะสะเก็ดดาวตกตรงนี้นะฮะบอกว่าเสริมดีแล้วก็เสริมมงคลด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นผู้ชมนะฮะสนใจนะครับและที่สำคัญนะฮะปลุกเสกนะครับในคืนมหาศิวราตรี
อ๋อ ค่ะ ว้าว
นะฮะเมื่อคืน
เมื่อคืนเลย
เมื่อวานเป็นมหาศิวราตรีแต่วันนี้ยังอยู่ในช่วงของศิวราตรีอยู่นะครับ
ค่ะ
เหรียญนี้ถ้าเกิดผู้ชมถ้าเกิดสนใจนะครับสามารถติดต่อนะฮะเช่านะครับที่085นะครับ162 7649นะครับผมเน้นอีกทีนะฮะ085
ค่ะ
162 7649นะครับเบอร์อาจารย์บอยนะครับผมได้ครับ
นิดนึงค่ะอาจารย์ ด้านหลัง
ถูกต้องครับ
ด้านหลังค่ะคุณผู้ชมไม่ธรรมดา
ด้านหลังยังมีเป็นรูปของพระแม่กาลีนะฮะแม่กาลีบอกปกป้องคุ้มครองแล้วก็เกื้อหนุนดวงลาภผลแล้วก็ชัยชนะ
ค่ะ ว้าว
มันอย่างนี้ท่านผู้ชมจริงๆถามว่าทำไมต้องมีพระแม่กาลีนะครับผมบอกได้คำหนึ่งเลยว่าพระแม่กาลีเนี่ยเป็นการปกปักไม่ให้ถูกหลอก
ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนเวลามีความรักแล้วนะครับแล้วถูกหลอกเนี่ยไหวไหมท่านผู้ชม
ไม่ไหวค่ะ
มันก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมนะฮะด้านหลังถึงต้องเป็นรูปของพระแม่ กาลีขึ้นมานะครับเพื่อปืกป้องไม่ให้บังเกิดในเรื่องของการถูกหลอกลวงด้วยแล้วก็ให้บังเกิดในเรื่องของชัยชนะนะครับเหรียญนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าท่านผู้ชมนะครับเป็นเหรียญที่สามารถกระจายพลังกับตัวเราเนี่ยในเรื่องของการที่ผมพูดทั้งหมดแล้วฮะ
อ ม ค่ะ อืม ค่ะ
ผมพูดรวมๆแล้วกันว่าสมหวังทุกสิ่ง
อืม
ร่ำรวยมหาเสน่ห์เพื่อหนุนดวงนะครับท่านผู้ชมเองนะครับ
ค่ะ เหรียญเดียวครบเลยอ่ะ
ถูกต้องครับไม่จำเป็นนะว่าจะต้องเป็นข้ามเพศหรือไม่ข้ามเพศ
ค่ะ
ใช้ได้ทุกคนเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยอีกเรื่องหนึ่งเลยฮะ
ใช่นะคะ ยังไงคะอาจารย์
ขออะไรท่านก็จะสำเร็จด้วยนะฮะเพราะว่าเหรียญนี้นะก็เรียกว่าทำมาด้วยใจจริงๆนะครับตัวผมเองเนี่ยถามว่าทำไมผมทำเพราะว่าเมืองไทยเราเนี่ยรู้จักพระแม่คเณชานีน้อยมาก
ว้าว ค่ะ น้อยจริงๆค่ะ
ครับอยากให้คนเนี่ยได้รู้จักพระแม่คเณชานีเยอะขึ้น
ค่ะ
เราก็เลยเขาเรียกว่าสร้างเหรียญนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะสนใจเหรียญก็
ค่ะ
0851627649 นะครับ
ใช่แล้วค่ะนะ
หรือ เลยนะฮะอยากจะเจอตัวอาจารย์บอยเป็นๆนะฮะอยากมาเช่าเหรียญสดๆเลยนะครับ
จ๋า ค่ะ ได้ไหม
23นะฮะเดี๋ยวผมขอเพจนิดนึงนะฮะ23ถึง28นะครับกุมภาพันธ์ที่ถึงนี้นะครับอาจารย์บอยแล้วก็สโมสรนักพยากรณ์แห่งประเทศไทยนะครับเราได้จัดพยากรณ์นะครับที่2ที่เลยประตูน้ำท่านผู้ชมนะครับที่แรกก็คือวอเตอร์เกต
ค่ะ อ๋อ
นะฮะเคยไปไหมวอเตอร์เกตนะฮะ
เอาไปอมรีวอเตอร์เกต
เป็นวอเตอร์เกตนะครับที่จุดหนึ่งและจุดที่2นะครับท่านผู้ชมเรานะครับได้เขาเรียกว่าจัดงานเช่นเดียวกันนะฮะที่พาราเดียมประตูน้ำเช่นเดียวกัน
ค่ะ อ๋อเป็นห้างเหมือนกัน
สองห้างติดกันเลยท่านผู้ชมนะฮะสองห้างอยู่ติดกันเนี่ยอยากท่านผู้ชมเนี่ยได้เขาเรียกว่าได้เขาเรียกนะได้ไปเจอแล้วก็อาจจะได้ไปให้ผมเนี่ยไปทำนายทายทักเพราะใน้งานเนี่ยผมทำนายทายทักกันแค่600
โอเค ค่ะ ได
บาทเองนะฮะปกติเจอตัวผมต้องเป็นพัน
นะคะ ใช่ค่ะนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแค่600 บาทท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะรีบๆเลยนะฮะ23ถึง28ท่านผู้ชมสามารถที่จะไปได้นะฮะที่ พาราเดียมนะครับอันที่ 1อันที่2ที่วอเตอร์เกตประตูน้ำจะไปเช่าเหรียญพระแม่คเณชานีก็ไปเจอผมได้ที่นั่นเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อ่า อืม นะคะลองดูคุณผู้ชมคะสวยงามมากๆเลยก็จะได้ไปทั้งกล่องแบบนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม ถูกต้องครับทั้งกล่องเลยครับ
หรูหรามากเลยด้านบนอย่างนี้คุณผู้ชมก็จะมีคาถาด้วย
ถูกต้องครับและเราจะมีคาถาพระแม่คเณชานีต่างหากให้อีกทีหนึ่งนะครับคาถานี้เป็นคาถารวมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราขอแม่คเณชานีเนี่ยต้องเป็นคาถาเฉพาะท่านเลยถูกต้องครับ
นะคะ ว้าว อ่า ค่ะ เฉพาะนะคะนี่เลยนะคะคุณผู้ชมใครสนใจนะคะอย่างที่อาจารย์บอยบอกไว้จะมาเช่าบูชาด้วยตัวเองก็ได้ที่อมรีที่วอเตอร์เกตนะคะ
วอเตอร์เกตครับผม
แล้วก็เจอส่วนตัวก็ได้แล้วแต่โทรมาได้เลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้ารับสายหน้าไมค์การเตรียมโทรศัพท์ให้พร้อมนะคะ
ถูกต้องครับ
025836971-2 ค่ะพบกันในช่วงหน้าค่ะ